เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
7:13 น.สาธิตยันกระทรวงสาธารณสุขไม่ประมาทพร้อมตรวจสอบเข้มข้นต่อหลังปลดล็อกเฟส 5 จะไม่ยอมให้โควิด -19 ระบาดระลอก 2 เด็ดขาดขอทุกคนเข้าใจขยายพรก.อีก 1 เดือนเพื่อความปลอดภัย 7:25 น.ประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยแนะรัฐบาลทุ่มเงินกู้ 4 แสนล้านบาทฟื้นเศรษฐกิจครึ่งปีหลังชูลงทุนท่องเที่ยวหวังเกิดจ้างงานกระตุ้นกำลังซื้อ 7:42 น.พันตำรวจเอกอเนกรองผู้บังคับการกองปราบปรามเผยคดีพันตำรวจโทบรรยินวางแผนแหกคุกคืบ80%ยันสัปดาห์นี้มีความชัดเจน ล่าสุด 7:54 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยทำให้ฝนตกหนักบางแห่งขณะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝน40%
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup